เนี่ยฮะเสร็จแล้วดอกไม้ญี่ปุ่น อ่าเดี๋ยวผม
เสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้ว
โอ้ยทำง่ายจังเลย
นะครับได้ครับแล้ว
โอ
ได้ครับ
ได้ครับได้
้
โอ้โหนี่แบบว่านี่คิดออกจากเบื้องลึกในสมองผมเลยนะฮะ
โห
รอยหยักที่สามสิบสองในหัวเลยนะฮะ
นี่ไม่ใช่ย่อยๆเลยนะเนี่ย
แน่นอนเลยนะ
ของเขาดีจริงๆ
คือวิธีดูนะตรงนี้มันจะทึบแต่ตรงนี้มันสูง ตรงนี้มันสูงนี่มันเตี้ย แล้วตรงนี้ถ้าเราแก่ออกมันจะขาวและแดงมันจะตัดกันหมดนะตัดกันหมดเลยแล้วตรงนี้คือธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม
อ๋อ
ใช้ได้เลย
ตกลงนี้ใช้ได้ไหมครับ
ใช้ได้ใช้ได้
โตโตมาจากดอกไม้ขนาดนี้ก็โอเคครับ
ตายแล้วตอนแรกเราคิดว่าคุณตุ้ยจะไม่รอด ตอนนี้เราหันไปห่วงคุณ Mint ดีกว่าค่ะ
มีการลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาช่วยดู
เออที่ของเซนเซเสร็จแล้วเหรอคะ
ครับเสร็จแล้วครับ
เอาเสร็จแล้ว
ครับต้องเอานี้สอดแทรกเลยครับสอดแทรก
ง่ายมากค่ะแซมด้วยเกรงใจนะคะสามสี่เก้า
ง่ายๆเนี่ยฮะ
สามสี่เก้าเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปช่วยคุณ Mint กันดีกว่าค่ะ
คือ คือสีเขียวเนี่ยเป็นสีของชีวิตนะครับ เมื่อเราสีเขียวไปแทรกเนี่ยมันจะบอกเลยนะว่ามันไม่ได้ตายไม่ใช่กิ่งแห้งมันเป็นกิ่งที่รอวันที่จะตื่นขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยในกรณีของประเทศญี่ปุ่นเนี่ย มันจะเป็นฤดูใบไม้ผลิครับ
ได้
ไอ้พวกนี้มันฤดูใบไม้ผลิ
อ่าเราสั่งนะคะ ฝากกันลงไปเลยเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยเราจะให้เซนเซคอมเมนต์แต่ละท่านว่าเป็นยังไงกันบ้างจากผลงานที่เห็นกันนะคะ ของคุณ Mint เสร็จแล้วเหรอคะยังยังไม่เสร็จนะคะ
นะ โทษทีไม่ไม่ได้มา
อันนี้ผมเป็นคนใส่ให้นะครับถ้าเกิดไม่ดีก็ว่าผมครับ
วิธีวิธีปักเนี่ยนะฮะ
โฟกัสนี่เนอะจริงๆเขาเก่งอยู่บ้านเขาทำประจำค่ะ
เพื่อที่จะให้มัน แน่น มันมันมีวิธีเหมือนกันนะครับอันนี้ไม่ผิดนะฮะแต่ว่าผมจะจะค่อยๆลำดับกิ่งให้
ไม่ผิดครับแต่ดึงออกหมดเลยนะฮะ
นะอันนี้อันนี้ถูกแล้วนะฮะทีนี้เพราะอันนี้เนี่ยนะฮะเราจะ
นะฮะ
อันนี้ก็ยาวนี่นะถูกแล้วล่ะ นี่เราก็แต่งสักหน่อยอันนี้เวลาบานมันจะสวยมากเป็นสี ช็อกกิ้งพิงนะ สีแดง แดง อ่าใช่ได้ เดี๋ยวผมผมแต่งแต่งฐานมันสักนิด ตรงนี้เนี่ยนะเวลาตัดเนี่ย ต้องให้เนียนนะเหมือนกับไม่เคยมีใบมาเลย ญี่ปุ่นนี่ละเอียดมากนะ นี่เราปักปักไปตรงๆเนี่ยฮะระวังหน่อยแล้วก็เอ็นลงมานะ อยู่แล้วนะฮะทีนี้พออีกอันหนึ่ง อันนี้เนี่ยนะฮะ เอ่อ เรา เตี้ย เตี้ยนิด คือตัดนี่ให้มันตั้งหน่อยอย่าให้มันเอ็นมากแล้วมันจะอ่อนแล้วมันจะล้ม อันนี้เป็นวิธี แหมมันก็นะ ต้องเรียนหน่อย
ผมเอาอันนี้มา
นะ นะ
ด้วยได้ไหมครับ
มันจะมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยม มันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมในข้อที่ว่าทางนี้ลงทางนี้แล้วก็ลงนี่มันเป็น นี่ นะแล้วทีนี้อีกอันหนึ่งนะฮะอีกอันหนึ่งแล้วก็ปัดตรงกลางเนี่ยปัดตรงกลาง ทีนี้ย้ายมันสูง มันสูง มันก็จะบานลงมาข้างล่างเวลามันบานแล้วเนี่ยมันก็จะค่อยๆใหญ่ขึ้น นะแล้วมันจะปิดให้อีกตัวอยู่หมด ทีนี้เราจะเห็นว่ามันนั่นไปหน่อยนะฮะเราก็เอาถ้าไอ้นี่มันแบะนะฮะมันไม่สวยเราเราใช้อย่างนี้ น้ำอยู่ตรงหน้านะไว้ทานนะครับไม่ใช่ต้นไม้ เพราะไอ้น้ำนี่มันต้ม มันไอออกซิเจนไม่ค่อยมีใส่ไว้เผาหมดนะ
ตอนเย็น เออเข้ามาดู
ถ้ามันตรงนะฮะเราให้มันนั่นก็ได้
มาดูให้เสร็จแล้ว
นี่ผมก็เตี้ยเพราะนี่มันสูงแล้ว
ทำมีเหรอให้ทำตรงนั้นมันเสร็จแล้ว
คิดง่ายๆมันก็
อาจารย์ไม่ตอบผมเลยบอกว่าต้น
เออ
อารมณ์อย่างนี้ได้ไหมครับ
ขึ้นไปได้ไหม
มันไม่เข้ากัน
อ๋อ คือไม่ควรใช้มากเกินไปเดี๋ยวมันทึบเดี๋ยวมันทึบ
อ๋อ
ไม่ได้ด้วยเหรอ
อ่าอย่าเยอะเยอะ
นะเดี๋ยวมันทึบ
กัดกัดเลี้ยงงูอะไรเงี้ยฮะ
นัดเพื่อนแล้วด้วยว่าพรุ่งนี้ไม่มีงาน
เขาบอกว่าใบเนี้ยกันงูจะมาเลี้ยงงูได้ยังไงคะ
อ๋อเออนะ
อ่า
เออพี่ก็ถ่ายรูป